สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปที่วัดเขาช่องลมนะครับ ไปทำบุญกันนะครับเนื่องในวันเกิดของแม่บ้านครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศเส้นทาง ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ จะรถเก่ารถใหม่รถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์ไปได้หมดครับ ก็จะเป็นทางราบแบบนี้ นะครับ วิ่งง่ายสะดวกนะครับ มาตาม GPS ได้เลยนะครับ นี่ก็จะผ่านโรงเรียนหุบบอน นะครับ ใครที่เคยมากินไก่หุบบอนก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็ทางเข้าอยู่แยกใกล้ๆร้านไก่หุบบอนเลยนะครับ ชื่อดังด้วยนะครับ ก็ขับเข้ามาก็บรรยากาศ ผ่านชุมชนนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยเขาบริเวณรอบๆนี่ก็บรรยากาศดีนะครับ ถ้าในช่วงหน้าหนาวนี่ก็ มีเรียกว่าหมอก บางๆนะครับ ช่วงเช้าๆแต่สายๆหน่อยก็ร้อนเหมือนกันนะครับ นี่ก็ วิ่งผ่านสวนชาวบ้าน ก็จะมีร้าน อาหารร้านข้าวที่พัก นะครับ แถวนี้ก็ สัญญาณ GPS เข้าถึงนะครับ ไม่ได้อยู่ใน ป่าในเขาอะไรนะครับ สามารถเปิด GPS เข้ามาได้เลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงข้างในวัดที่จอดรถด้านในก็มีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นี่นะครับที่จอดรถกว้างนะครับ มีรองรับทั้งรถเล็กรถใหญ่ นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ด้านในพร้อมกันเลยครับ นะครับ ก็มีกำลังปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้างเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพื่อรองรับ ผู้ที่มี จิตศรัทธาแวะเวียนเข้ามาทำบุญที่นี่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดเขาช่องลมนะครับ ตอนนี้ผมจอดรถได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไหว้พระแล้วก็ขอพรท้าวเวสสุวรรณ เขาเรียกว่าชื่อท้าวทองล้นใช่ไหม อยู่ที่วัดเขาช่องลมนะครับ จังหวัดชลบุรี วันนี้เป็น วันคล้ายวันเกิดนะครับของแม่บ้าน ก็เลยพามาไหว้พระ ขอพรแล้วก็ ขอโชคลาภนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศที่จอดรถนะครับ วันนี้ผมมาวันอังคารนะ ไม่ใช่วันหยุดนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ โชคดีไปนะครับ คนไม่อัดให้ดูลานจอดรถนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบลานจอดรถวัดเขาช่องลมนะครับ ก็มีที่จอดกว้างอยู่นะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดาคนน้อย โชคดีไป ป่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนู่นเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีเรารอเสร็จแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ท่านมาขอทำบุญเพิ่มเติมทำเพิ่มเราคงให้ท่านทำบุญต่อไปได้นะครับ
นี่ที่บูชา ชุดละ 99 บาท บูชาเครื่องสักการะท้าวเวสสุวรรณ
และเราก็จะกล้ารับปัจจัยท่านด้วยนะครับเพราะมันผิดวัตถุประสงค์ของท่านเนาะนะครับ ถ้าสมมติเราไม่ได้
อันนี้ชุดละ 99บาทนะครับ
เปิดให้หล่อนะครับบาทหนึ่งก็สามารถทำได้นะ 50 บาทก็ทำได้เนาะ
ดอกไม้จะนำมาเองก็ได้นะเป็นดอกกุหลาบสีแดงนะครับ
ถ้าท่านอยาก
นี่ก็จะมีผ้าแดง สำหรับเขียนคำอธิษฐาน ขอพรนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้ จะมีธูป เสี่ยงโชค
ขอบคุณนะครับ ยินดีต้อนรับครับ
บูชาก็จุดธูปจุดเทียนทั่วไปเหมือนวัดทั่วๆไปนะครับไว้บูชา ท้าวเวสสุวรรณ
นะครับขอดู
นี่ก็วาง
นะไม่ใช่
ของบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับที่บูชามาเนาะ
ขอให้เป็น ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับทุกท่านทุกคนนะนะครับมาถึงนี่แล้วนะครับบางคนมาขอนะครับได้รับโชคได้รับลาภกันไป
ก็จะมี น้ำแดงนะครับ พวงมาลัย ดอกกุหลาบนะ
นะครับถ้าเราไม่รู้นะครับ
ที่เราติดมา
เราก็ไม่รู้จักไม่สัมภาษณ์กันเราครับผมไม่มีใครหาเรานะเรา
นะครับนี่นะครับ นี่เป็นผ้าอธิษฐานนะครับที่มัดไว้หน้า
นะครับเราก็ทำอะไรแล้วเนาะ นะครับผมและโชคดีเป็นของครับผม
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
นะครับมันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ
ท้าวทองล้นนะ ร้อน
ส่วนเราก็
ใส่ต้นโพเงิน นี่โพทองใส่ต้นโพทองอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ร่วมทำบุญกับวัด
ขอลูกขอพรเลยจ้ะขอให้สำเร็จนะลูกนะ
ก็สาธุนะครับ
ผมอนุโมทนาบุญ
อันนี้โพเงิน เอ้ยโพทอง ต้นหนึ่ง
ขอขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านทุกคนนะมาถึงนี่นะครับก็ขอให้ไม่ได้ เรายังขอดูให้สักเท่าไหร่ก่อน
นี่เป็นคอ เป็นคล้องใช่คล้องยักษ์
นะครับ ปู่ใจดีนะครับปู่ใจดีบอกเลยนะครับแต่ขอให้เราจริงใจพูดกันเท่านั้นนะครับรักษาคำพูดของเรา
ตีไหม เอาตีให้จะได้โด่งดัง ใครมาก็ตีได้นะ
นะครับผมเชื่อว่าปู่นะครับ
แต่ในบ้านเราไม่ตี
ให้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ
ขอพรอย่างเดียวนะครับ ที่โบสถ์มหาอุด วัดเขาช่องลม เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระอะไรกัน ถวายสังฆทานก่อน ถวายสังฆทาน อ๋อนี่ สะเดาะเคราะห์ตาม ปีเกิด
วะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกปติอิจิตังปฏิตังตมหังคิปะเมวะสมิจโตสาเปโปเรนโตสังกปา
นี่เจิมหน้าผากนะครับ เราก็มาต่อคิว นี่เป็นยันที่เราเจิมกับหลวงพ่อนะครับ ที่ วัดเขาช่องลม เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระ ในโบสถ์ เรียกโบสถ์มหาอุด อยู่ด้านนี่อยู่ติดกันเลย เนี่ยอยู่ข้างๆท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวทองล้น อยู่ติดกันเลยนะครับ
ใครคาดอันนี้มีเหรอวะ
ตอนนี้ก็ 11 นาฬิกา นิดๆ นะครับด้านในนี้ก็จะมีคำขอขมา พระรัตนตรัยนะครับ สิ่งใดที่เราล่วงเกินก็มาขอขมาที่นี่ได้นะครับ จะให้ดูด้านในโบสถ์มหาอุดนะครับของวัดเขาช่องลม นี่ก็จะมีเขียนประติมากรรมฝาผนัง น่าจะเป็น เกี่ยวกับ ไม่แน่ใจนะว่าเรื่องอะไรบ้างนะ ก็จะมีหลายเรื่องแล้วก็รวมถึงพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ มองลอดประตูออกไปก็ อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ ก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับใครที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ รับบุญแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงด้านหน้านี้ก็จะมีที่ทำบุญหล่อพระแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นถวายโลงศพ
เครื่องสังฆทาน และผ้าไตรจีวร
นะครับ ก็อยู่รอบๆของท้าวเวสสุวรรณนี่แหละนะครับ
กับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บรรยากาศด้านล่างที่จอดรถด้านหลังนี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ
ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์
รอบๆก็จะประมาณนี้
และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง
วันธรรมดาคนไม่เยอะนะครับแต่ถ้ามาวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
คนเต็มวัดแน่นอน
มีบิดา
นะครับ โซนเสี่ยงโชคนะครับหลังจากที่ขอพรเสร็จเนาะจุดธูป อธิษฐานขอเลขแล้วก็ มาอุดหนุนตรงนี้ได้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับท้าวเวสสุวรรณเลยเนาะอันนี้ภาพวิว ตรงที่จอดรถนะครับ รอบๆก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะที่นี่ลมโกรกดีนะไม่ได้ร้อนอึดอัดแบบอบอ้าวจนเกินไปนะครับถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากๆแต่ก็มีลมโกรกตลอดเวลาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขา ไปดูบรรยากาศบนเขาสักนิดนึงนะครับเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับเราจะขับขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับขึ้นไปบนเขาด้านหลังของท้าวเวสสุวรรณ ไปที่รถกันเลยครับ ที่ด้านในวัดก็จะมี ของขายนะครับของกินของขายอยู่นะครับ รองรับคนที่มาทำบุญนะครับ ใครมาแล้วหิวก็สามารถอุดหนุนตรงนี้ได้นะครับหรือว่าด้านนอกก็มีนะครับชุมชน ก็สามารถซื้อของกินของฝากได้ นี้ติดกับ ด้านหลัง ของท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะมีทางขึ้นเขาด้านข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านหลังโน่นเลย เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะผมก็ไม่เคยมา นี่เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวทองล้น เราก็จะมาขึ้นด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนเลน ระดับความชันก็ ประมาณกี่องศาเนี่ย40องศาน่าจะได้ ใครมาแล้วก็ลองขึ้นมาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูก่อนว่าข้างบนนั้นมีอะไรบ้าง ใครที่จะมาก็ใช้เป็นไกด์ไลน์ได้นะครับ การมาไหว้พระ ทำบุญที่วัดเขาช่องลมนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างชันนะครับ ชันชันชันอยู่นี้ใครที่ แรงรถไม่ถึงก็ อย่าขึ้นนะครับ แล้วเราจะเลี้ยวทำไมนี่ เลี้ยวหลบรถใหญ่ นี่นะครับก็ตัวนี้ค่อนข้างชันนะครับ45 องศา ก็เป็นทางขึ้นเขาระยะสั้นๆนะครับ มาดู จอดซ้ายนี่เลย ก็มีที่จอดพอประมาณนะครับไม่ได้มาก ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ นี่ด้านบนก็ มีเขียนว่าหลวงพ่อทันใจนะครับ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศโดยรอบแล้วกัน นะที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ด้านบนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าสร้างอะไร ข้างบนก็มีห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะให้เราไหว้ขอพรนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์สีจอมไตร สีทอง อารามอยู่ข้างบนนี่นะครับ ก็จะมี เจดีย์ เล็ก เจดีย์รองล้อมรอบ ไม่แน่ใจว่าศิลปะทางไหนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพระพุทธบาทจำลอง ขอไปดูก่อน ใช่ครับก็สามารถมาทำบุญ นี่นะครับ มีพระแกะสลัก ไม่แน่ใจว่า เป็นสมัยไหนนะสุโขทัยหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับวิวด้านบนนู่น นี่ครับก็สามารถมองวิวได้นะ ก็จะมีพระพุทธรูป ให้กราบไหว้ นะครับมีด้านบนนะ ก็จะมาทำบุญกราบไหว้ได้นะครับ หรือว่ามาดูวิวด้วย ก็แดด นะครับช่วงนี้5 โมงกว่าแล้วจะเที่ยงแล้วนะครับ แต่มันมีลมนะ มีลมทำให้อากาศเลยรู้สึกว่ามันไม่ร้อนมาก เป็นหลวงพ่อทองสำเร็จ นะครับตั้งอยู่บนก้อนหินใหญ่สวยงามนะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับอันนี้ต้องเดินขึ้นบันไดหน่อย นะครับเป็นวิวด้านบนนะครับของวัดเขาช่องลมนะครับบน ภูเขาด้านหลังท้าวเวสสุวรรณ นี่นะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ ก็ได้ยินเสียงประกาศ และฝั่งตรงนี้น่าจะเป็น ที่เราทำบุญด้านล่างนะครับท้าวเวสสุวรรณ ได้ยินเสียงประกาศมาจากทางนี้นะครับ และด้านบนก็จะเป็นล้อมรอบด้วยภูเขา ประมาณนี้นะครับหน้าร้อนแล้วก็จะแรงๆหน่อย โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นจากด้านล่างสามารถเดินขึ้นมาได้นะครับบันได ใครที่ไม่ได้เอารถมานะครับไม่ได้เอารถขึ้นมาก็สามารถเดินตรงนี้ได้ แต่ว่าเราเอารถขึ้นมาแล้วไป บันไดก็ ไม่ชันเท่าไหร่นะครับน่าจะเดินง่าย
ครับตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเราก็จะกลับจากวัดเขาช่องลมนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ไหว้พระมาหลายๆจุดนะครับก็ สำหรับใครที่ชมมาถึงช่วงท้ายนะครับก็ขอให้ มีโชคมีลาภนะครับรับอานิสงส์นะครับจาก พวกเราด้วยนะครับในการทำบุญที่วัดเขาช่องลมครั้งนี้นะครับใครที่อยากมาไหว้พระนะครับก็ กดนะครับ Google Map มาได้นะครับทางวิ่งค่อนข้างจะสะดวกนะ คือ search วัดเขาช่องลมก็ถึงเลยนะครับวิ่งง่ายนะครับไม่ได้ขึ้นเขาขึ้นอะไรมากมายนะครับก็ผ่านแค่ชุมชนแล้วก็มีลาดยาง ถนนก็ถึงวัดได้อย่าง ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ